My time in my life ช่วงเวลาของฉัน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าช่วงเวลาที่เราแบบว่ามองย้อนกลับไปก็จะแบบว่า เอ้ย ทำไมตอนนั้นเราถึงกล้าทำเรื่องที่บ้าบอได้ขนาดนั้น แล้วเราอ่ะก็ได้ประสบการณ์จากเรื่องนี้ด้วย คือเราจะเล่าก่อนเลยว่าตอนปิดเทอมตอนมหนึ่งอะค่ะ ตอนนั้นเราว่างมากแล้วเราก็เลยแบบช่วงนั้นเราชอบดูซีรีส์เกาหลี มีวันหนึ่งเราก็นั่งดูซีรีส์แล้วเราก็ไปเจอเรื่องคิมบกจู จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ อินมาก ซีรีส์สนุกมาก แล้วก็นั่งคิดในใจว่าเออ นักกีฬานี่ก็เท่จังเลยเนาะ เพราะในซีรีส์เรื่องนี้นางเอกอะเป็นนักกีฬายกน้ำหนัก แล้วก็ได้บังเอิญอยู่มหาลัยเดียวกันกับพระเอก ซึ่งพระเอกอะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ แต่ว่าสองคนนี้ก็คือเป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้ว แต่ว่า ก็พระเอกเหมือนจะชอบนางเอกตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วพอได้มาอยู่มหาลัยเดียวกันน่ะ พระเอกก็จะเป็นคนที่กวนมากเลย แล้วนางเอกก็จะแบบ ซึนๆหน่อย ทีนี้เขาก็ตามพล็อตเรื่อง เขาก็รักกันอะไรอย่างนี้ ซึ่ง ตอนนั้นน่ะ เราก็แบบว่าเออโมเมนต์แบบนี้มันก็น่ารักจังเลยเนาะ ก็เลยแบบอยากมีบ้าง จนกระทั่งพอเปิดเทอมมาตอนมสอง เราก็เลย ตัดสินใจชวนเพื่อนเข้าเล่นกีฬายูโดเลยค่ะ เป็นการเริ่มที่แบบว่าตลกดีสำหรับเรา หลังจากนั้นเราก็ได้ซ้อมอะไรอย่างนี้ ความรู้สึกตอนนั้นก็คือสนุกมาก อยากเข้าไปซ้อมทุกวันเลย จนแบบผ่านไปประมาณสองเดือน เราก็ได้ไปแข่งแมตช์แรก แล้วคือตอนนั้นตื่นเต้นมาก แมตช์แรกของเรา เรายืนไปแค่ห้าวิเอง แล้วก็ ตอนนั้นก็จำได้ว่าโดนอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ล้มไปแล้ว หลังจากนั้นพอกลับมา เราก็แบบเออ ยังแบบติดเล่นอยู่ไม่ได้ตั้งใจมา จนมาหลายเดือนต่อมามาแมตช์ที่สอง รอบนี้เรายืนได้นานขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าก็ก็ยังแพ้เหมือนเดิม ตอนนั้นเราเห็นรุ่นพี่เล่นแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาเก่งดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงเก่ง แต่ว่า เราก็ยังไม่ได้อะไร จนเรากลับมาซ้อมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยาก เก่งมั่ง เราก็เลยมีไฟมากว่าตอนนั้นว่าเออฉันฉันจะตั้งใจซ้อมแล้วนะอะไรอย่างงี้ หลังจากนี้ฉันจะไม่เล่นแล้วนะ แต่สรุป ก็เกิดเหตุการณ์ช็อต feel ก็คือ โควิด ที่รักของทุกๆคนนั่นเอง คือตอนนั้น ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราประมาณมสองมสามพอดีโควิดเข้า ซ้อมไม่ได้ ถึงซ้อมได้ก็แบบซ้อมไม่เต็มที่ ก็ทำให้เรา ไม่ได้เก่งขึ้นมากขนาดนั้น ด้วย แล้วเราก็ แบบเป็นคนที่ขี้เกียจด้วยพอไม่มีอะไรมากระตุ้นก็ทำให้เราแบบก็ปล่อยไปอะไรเงี้ยไม่ได้ใส่ใจค่ะ จนเราเริ่มกลับมาซ้อมอีกทีคือตอนม สี่ ซึ่งตอนนั้นน่ะ มีเด็กเข้าใหม่เยอะมากแล้วคือน้องเขาก็ได้รู้จะเก่งกันเราก็เลยรู้สึกว่าเออ เราอยู่มาถ้านับรวมๆก็คือเข้าปีที่สองแล้ว ใช่ซึ่งแบบปีที่สองปีที่สามอ่ะ บางคนเขาก็เก่งมากเลยแล้วเราก็จะรู้สึกว่าทำไมทุกคนถึงพัฒนาไปไวมากแล้วเราแบบยังเล่นไม่ค่อยไม่ค่อยดีมากขนาดนั้นตอนนั้นก็คือเป็นจุด เปลี่ยนที่ทำให้เรากลับมาแบบว่าดูว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหนกลับไปย้อนคลิปการแข่งของตัวเองว่าเราเล่นไม่ดีตรงไหนอะไรแบบนี้แล้วก็ ถามรุ่นพี่ว่าเออเราแบบเล่นแบบนี้เราต้องพัฒนายังไงบ้างค่ะจน เราก็ตั้งใจมาแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเก่งขึ้นไหมเราก็แค่ลองดูเฉยๆ ก็ลองซ้อมมาเรื่อยๆจน ผ่านไป ประมาณ สองสาม เดือน สี่ห้าเดือนประมาณนี้แล้วก็ได้ไปแข่งแมตช์หนึ่งซึ่งแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เรารู้สึกว่า เราจดจำไว้ตลอดเพราะว่า ปกติเราก็จะไม่ค่อยชนะใครเท่าไหร่ เหมือนตอนนั้นจะเป็นแมตช์ที่ ทำลายกำแพงในใจเราเพราะว่าเราตอนนั้นเราขึ้นไปเล่นแล้วเราก็ชนะคนหนึ่งได้ซึ่งสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าชนะคนเดียวก็ก็ก็งันๆใช่ไหมแต่ว่าสำหรับเราเหมือนคนนั้นเป็นคนแรกที่เราชนะได้แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเออ พอเราลองพยายามดูเออมันมันได้นะมัน work นะอะไรแบบเนี้ย มันแบบ มันดี เราควรจะแบบว่าเชื่อมั่นในตัวเองเพราะว่า ถ้าไม่มีถ้าเราไม่เชื่อมันก็ไม่มีใครมาเชื่อมั่นในตัวเราใช่ พอหลังจากนั้นมา แต่ว่า หลังจากนั้นมาเราก็ซ้อมแบบปกติแต่ว่าก็ตั้งใจด้วยบาบาบา จนเราได้ไปแข่งต่อเรื่อยๆได้ไปคัดตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะตอนนั้นพอผ่านมาไม่นานประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วก็ได้ไปคัดตัว กรุงเทพอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะไปแข่งกีฬานักเรียน ตอนนั้นเราก็ไม่ได้หวังอะไรนะพอรู้สึกว่าแบบเห็นรุ่นพี่เคยบอกว่ามันยากอะไรอย่างเงี้ย อืม ตอนนั้นเราก็ไปคัดดูแล้วสรุปว่าเราก็ติดเพราะว่าตอนนั้นมันมีอยู่สองคนแล้วเขาก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้แต่ว่า เราภูมิใจมากด้วย เพราะว่าเหมือนคนนั้นจะเป็นคนที่สองที่เราแบบว่า ชนะเขาอืม เราก็ทิ้งระยะเวลาไปหลังจากนั้นประมาณ ตอนนั้นเราคัดตอน เท่าที่จำได้น่าจะเป็นกรกฎาแล้วเราก็ต้อง เว้นไปหลายเดือนกว่าจะมาแข่งตอนมกราซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้ตั้งใจซ้อมขนาดนั้นค่ะอืม เราเพิ่งมาตั้งใจซ้อมก่อนไปแข่งไม่นาน แล้วทีนี้พอวันไปแข่ง เรารู้สึกว่าครั้งนั้นจะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เรารู้สึกว่าในการเล่นยูโดมา มันสนุกสุดๆเลย เพราะว่าเราได้ไปแข่งที่เชียงใหม่แล้วส่วนตัวเราไม่เคยไปเที่ยวเชียงใหม่เลย มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีภาพจำเกี่ยวกับเชียงใหม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ เป็นครั้งแรก อืม แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้ไปเชียงใหม่ แล้วก็เป็น แมตช์แรกด้วยที่เราติดตัวแทนอะไรแบบนี้ ก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ชีวิตที่แบบ ไม่คิดว่าเราจะทำได้ด้วยอะไรแบบนี้ อืม แล้วพอถึงวันที่ไปใช่ไหมคะ ตอนนั้นน่ะ น้ำหนักเรายังเกินอยู่ ซึ่งมันต้องไปวิ่งลดน้ำหนักด้วย แล้วก็แบบต้องคุมอาหารด้วย คือตอนนั้นเราขำมากเลย ตอนนั้นเราไปถึงวันแรก แล้วตอนเย็น เราก็เดินปกติ แต่พอวันที่สองปุ๊บ เราก็ต้องไปวิ่ง แต่มันไม่มีที่วิ่งเลย ก็เลยต้องไปวิ่งในวัด ซึ่งขำมาก แต่ตอนนั้นวิ่งไปลดไปแบบประมาณห้าหกขีดเลย ซึ่งถ้าสำหรับตอนนั้นที่ลดน้ำหนักคือมันเยอะมาก อืม แล้วก็ต้องไปขอพระแล้วพระก็แบบกวาดกวาดวัดอยู่ ซึ่งเราก็ไปวิ่งกับเพื่อนอยู่ที่นั่น อืม แล้วเพราะว่าอีกสองสามวันเราจะต้องไปชั่งน้ำหนัก เราก็เลยต้องลดน้ำหนักให้ทัน ใช่ แล้วพอวันที่สามเราก็ไปเอาชุดอะไรอย่างนี้ ซึ่งตอนนั้นเราถ่ายรูปไว้ด้วย เพราะเราเก็บไว้เป็นความทรงจำของเรา สนุกมาก พอถึงวันแข่งปุ๊บ น้ำหนักเราก็ก็ผ่านแล้วเหมือนตอนนั้น เพราะว่าเราไปวิ่งมาก่อนแล้ว อืม แล้วก็แข่งตอนนั้นเราขึ้นไปใช่ไหม เราคนแรกเราชนะเขา ตอนนั้นเราเราเล่นไปนานมาก แล้วเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมาก แต่เราพอเราชนะเราก็ภูมิใจมากเลย แต่พอเราต้องไปแข่งอีกสองคน แต่ตอนนั้นเราเจอคนที่เขาเก่งมากเลย เราก็เลยแพ้ ใช่ แต่ว่าพอหลังจากนั้นน่ะถึงกลับมา เราก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราคงไม่ลืม ถึงโตแล้วเราก็คงไม่ลืม เพราะว่ามันมีค่ามากเลยสำหรับจิตใจของเรา จนพอกลับมากรุงเทพแต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากเลิกเล่นยูโดแล้ว เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขขนาดนั้น เวลาที่เราได้ซ้อมอะไรแบบนี้ ใช่ แล้วอีกอย่างตอนนั้นเราก็จะขึ้นม ห้า แล้วด้วย เพราะว่าถ้าขึ้นม ห้า ก็คิดว่าถ้าเราไปอ่านหนังสือมันจะดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราก็ยังเสียดายอยู่ เราไม่แน่ใจเราก็เลยลองให้เวลาตัวเองดูก่อน ลองแบบว่าให้เวลาตัวเองได้ทำตัวเองให้เก่งขึ้นกว่านี้ก่อนอะไรแบบนี้ เผื่อว่าแบบเราจะแบบอยากเล่นต่ออะไรอย่างนี้ จน เราก็ปล่อยเวลาผ่านไปก่อนประมาณ ตอนนั้นน่าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ สามสี่ เดือน เพราะว่าหลังจากนั้นเราก็จะมามีไปแข่งที่นครศรีธรรมราชกับพิษณุโลก อืม ตอนนั้นเราก็เลยซ้อมอะไรอย่างงี้ตอนปิดเทอมแต่ตอนไปแข่งก็สนุกดี ตอนไปเราจำได้ว่าตอนที่เราไปนครศรีธรรมราช วันนั้นเป็นวันที่แบบ ตั้งแต่เราเล่นยูโดมาคือลดน้ำหนักเหนื่อยที่สุดแล้ววันนั้น เหนื่อยมากๆแบบสุดๆจริงๆ ตอนนั้นเราลดน้ำหนักจนเราไม่มีแรงเดินเลย ใช่ แต่ว่า บางคนก็จะบอกว่าเออแล้วทำไมไม่คุมน้ำหนักแต่แรกใช่ค่ะ เราเป็นอย่างนี้ <laughs> เออ ก็แบบก็สมน้ำหน้าตัวเองเหมือนกันนะ ตอนแรกก็คุมได้ตั้งนานแต่ว่าก็ไม่ยอมชอบไปแบบ คุมหน้างานอะไรแบบนี้ พอเราได้ชั่งน้ำหนักแล้ว แล้วตอนนั้นเราก็ ก็รู้สึกว่าโอเค พอได้กินแล้วก็มีความสุขดี แต่พอวันต่อมาที่ไปแข่ง สรุปว่าเราเจอคนเดิมที่เราเจอที่เชียงใหม่แล้วที่เราแพ้เขา แต่ว่ารอบนี้เขาแบบพัฒนาขึ้นมากเลยอะไรอย่างนี้เราก็แพ้เขารอบสอง แต่ว่าก็ไม่ได้เสียดายอะไร เพราะว่า ก็ทำเต็มที่แล้วอะไรอย่างนี้ พอกลับจากแมตช์นั้นเราก็เหมือนจำได้ว่าสองอาทิตย์แล้วเราก็จะไปพิษณุโลก ซึ่งตอนนั้นเราก็ลดน้ำหนักเหมือนเดิม เฮ้ย เป็นการแข่งที่ สนุกดี แบบมี passion สุดๆ อืม พอเราไปพิษณุโลกรอบนี้ เราก็ แข่ง แต่ว่ารอบนี้เราเสียดายนิดหน่อย เพราะว่าตอนนั้นเราตื่นเต้นด้วย แล้วเราก็เจอคนที่เขาแบบก็พอจะเล่นได้ด้วยกัน แต่ว่าเราแพ้เขา แต่ว่าเราก็อาจจะชนะเขาได้ แล้วก็คิดในใจก็เสียดาย แต่ว่าก็ไม่เสียใจอะไร เพราะว่าก็เล่นเต็มที่แล้ว ใช่ จน ผ่านไปสักเดือนสองเดือน ไปแข่งแมตช์มหาชัย ซึ่งแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์แรกด้วย ที่เราเคยแข่งไปเมื่อสองปีที่แล้ว มันก็ ก็สนุกดี ตอนนั้นที่เรา ไปแข่งครั้งแรก แล้วพอมาครั้งนี้ น่าจะเข้าครั้งที่สามแล้วที่ได้มาแมตช์นี้ อืม แมตช์นี้เราก็ลดน้ำหนัก แต่ว่าลดไม่เยอะ เพราะน้ำหนักเราไม่ต้องลดมาก แต่ว่ารอบคนนี้เราภูมิใจมาก เพราะว่าตอนนั้นที่เราลงไปอ่ะ เราคิดว่าแบบเออ คนอื่นเขาเล่นดีมากเลยอะไรแบบนี้ แล้วถ้าเราเล่นไม่ดีขึ้นมาเราจะโดนว่าไหมเนี่ย ใช่ แล้วเราก็หันไปเห็นน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ เขาก็นั่งอยู่ข้างสนามกัน แล้วก็ ก็เลยแบบมีกำลังใจฮึบขึ้นมานิดนึงว่าเออเขาแข่งกันมาหมดแล้ว เขาก็ควรที่จะตื่นเต้นกันทุกคน เพราะตอนนั้นเราเป็นคู่สุดท้ายพอดี เราก็เลยแบบว่าฮึบโอเคเอาหน่อย แล้วหลังจากนั้นเราพอเราลงสนามไปแล้วก็เราก็ทำได้ ใช่ แล้วเราภูมิใจในตัวเองวันนั้นมาก ภูมิใจสุด แต่ว่าเราก็ตัดสินใจเลิกเล่นหลังจากจบแมตช์นั้น เพราะว่าเราก็เหมือนกับว่าเราก็ตั้งคำถามในใจมาแล้วปีนึง เราแบบว่าได้ให้โอกาสตัวเองพัฒนาแล้วว่าเออถ้าเราเล่นเก่งกว่านี้กว่าเดิมที่เราเป็น เรายังจะอยากเล่นต่อไหมหรือว่าเราจะยังรู้สึกแบบนี้อยู่ เออเราก็ได้คำตอบแบบนั้นว่าเออเราก็แบบเลิกเล่นดีกว่า ใช่ ก็อันนี้ก็เป็นแบบประสบการณ์ชีวิตที่รู้สึกว่าตลอดประมาณสามปีมันก็คุ้มค่าดีอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เราก็เล่าจบแล้วเกี่ยวกับ My time in my life ของเรา ก็ขอบคุณที่รับฟังกันนะคะ